สวัสดีครับแม่ครูสวัสดี
ครับสวัสดีค
ค่ะค่ะ
ครับ
รับ
หวัดดี เอฟ ซี สุผู้สุคนนะคะที่กำลังติดตามค่ะมื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะใกล้สิฮอดมื้อทำบุญหอปู่ชีปะขาวนะคะวันที่ยี่สิบเก้านะคะยี่สิบเก้ากันยาสองห้าหกเจ็ด
ครับผม
เพราะว่าเดือนนี้มีสามสิบเป็นบ่ยิ้มยี่สิบเก้าแล้วก็สามสิบ
สามสิบครับ
สามสิบไปวัดป่าบ้านมืดไปทำพิธีนะคะเอาดอกกุหลาบไปใส่ปู่บอกว่าให้พ่อหำเอาไปใส่เก้าสิบให้ไอ้วันไปใส่เก้าสิบแล้วก็ เอฟ ซี ต่างๆเนี่ยเฮารวมกันก็ได้เป็นเจ็ดสิบดอกจังซี่นะ
ครับผม
ค่ะก็ก็พิจารณาเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เฮาเฮาอยากเสี่ยงโชคจังซี่นะเจ็ดสิบเก้าสิบจังซี่เฮาก็พิจารณาเบิ่งนะคะก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ได้นะคะสำหรับมื้อวันที่ยี่สิบเก้าก็ทำบุญตักบาตรเช้านะคะผู้ใดอยากมาร่วมนำได้ยินว่าพ่อหำเพิ่นว่าแม่ครูก็สิต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนคือสิแซ่บต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนถวายพระนะคะใส่ใส่ข่าพร้อมได้เยี่ยม
ครับ ครับผม ครับ
อันพ่อหำว่าพอดีไก่ก็ก็เพิ่นสิไปเอามานำแล้วก็พร้อมกับปลาหมึกเนาะเพิ่นก็เฮ็ดบุญนำกันแล้วก็เยี่ยมก็เป็นลาบเป็ดพุ่นน่ะ
อืม ครับ ครับผม
<laughs> โอ้เป็ดมีแต่ตัวใหญ่เลยเยี่ยมออกมา
ครับ
ก็คือทำบุญนำกันนะคะเพิ่นก็เพิ่นแจ้งมานะเพิ่นว่าอาหารมีหยังแด่แล้วทางแม่เตียงเพิ่นก็เฮ็ดน้ำขนมจีนนะคะ
ครับผม
ครับ
แล้วพร้อมกับอันกับลาบลาบเนื้อเนาะ
จ้ะ
อืมทางเฮาอันนี้ก็ส่วนแม่ครัวบ่ได้ออกหยังมากมายส้มตำ
ครับผม
<laughs> ส้มตำนะคะแล้วก็มีหลายอย่างอยู่ล่ะค่ะเพราะว่า เอฟ ซี มาลองมาชิมส้มตำนำนะคะแม่ครูก็สิตำสู่กินเนาะค่ะเนาะแล้วก็ทางเฮาเฮ็ดให้ว่าเฮ็ดพิธีอิหยังเรียบร้อยร้อยแล้วก็สิมีการรำถวาย
ครับผม ครับ
รำถวายแล้วก็ผู้ใดอยากอุดหนุนปลาร้าแม่ครูก็ได้นะคะ
ครับมาวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเก้านะครับ
ยี่สิบเก้าแล้วก็ปิดท้ายรายการอันซื้อแล้วจั่งสิแถม
ครับผม
<laughs> ผู้ใดบ่ซื้อบ่ได้แถมได้เยี่ยม
<laughs> เออ
ครับผู้ใดบ่ผู้ใดบ่ซื้อบ่แถม
เออ
ผู้ใดบ่ซื้อบ่แถมเพราะว่าวันเป็นเจ้าภาพนะคะ
<laughs> ครับผม
<laughs>
น้ำปลาร้านะคะเพิ่นสิมีแถมปิดท้ายรายการคันผู้ใดบ่ซื้อบ่แถมต้องถือหลักฐานมาพร้อมบ่เยี่ยม
ครับผม
<laughs> มีฮอดถั่วงอกแถมพร้อมนะคะ
ครับผมโอ้ได้
มีชนิดแถมพร้อมค่ะ
ได้ถั่วงอกแถมพร้อมตัวนี้
เออ ถั่วงอกก็มี ถั่วงอกงามงามมื้อนี้นะคะงอกขึ้นมาหลายแล้ว
ครับ
มื้ออื่นปาดไว้เนาะค่ะ หลายอยู่ ให้ว่าสูตร สูตร ให้ว่ามาตรฐานของเพิ่นล่ะว่าเสี่ยถั่วงอกเพิ่นมาออกแบบให้
ครับผม
ค่ะ แซ่บพร้อมถั่วงอกเพิ่นปลอดสารพิษนะคะ
ครับ
ค่ะ เราบ่ได้ใส่สารอิหยังก็กินได้สบายนะคะ
ถั่วงอกถั่วงอกปลอดปลอดสารครับ
เออ บ่ บ่ได้ปอกดอกยิ้มปลอดสารซื่อๆ
จักสิปอกกินอันใดบ่เหลือไว้
ถั่ว ถั่วงอกปลอดสาร
เออ ถั่วงอกปลอดสารพิษ
ค่ะ ต้องบอกช้าๆค่ะ
<laughs> บ่ได้ขายแต่ว่าแจกเนาะค่ะ ผู้ใดซื้อน้ำปลาร้าหรือว่าแจ่วบองนะคะ ค่ะ ผู้เพิ่นติดใจอยู่ดอก ก็บ่แม่นว่าโฆษณาเกินจริงเนาะ เนาะยิ้ม
ครับผม
เพราะว่าลองชิมแล้ว ยิ้มกินเที่ยเดียวเบิดสามปุกค่ะ
ครับผม
<laughs> แซ่บแซ่บแซ่บ
ค่ะเพิ่น
ครับผมครับผม
เพิ่นแซ่บหลาย เพิ่นว่าไปกินแล้วก็แม่ชีเพิ่นก็ได้ลองแล้ว เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดโรงทานแม่ครูก็เลย เพิ่นก็เลยเอาไปถวายทางวัดนำนะคะเพิ่นก็ไป
ครับผม
เพิ่นก็ไปเฮ็ด เพิ่นว่าโอ้แซ่บเข้าท่าว่าซั้นว่า ให้ว่าหลายรสชาติเพิ่นก็ไปชิมใส่กันนะคะ คันผู้ใดมัก บ่มักแจ่วแมงดาก็มักแจ่วอันอิหยังก็น้ำพริกตาแดงจั่งซี้
น้ำพริกตาแดงครับ
เออ แซ่บ ผู้เพิ่นมักอาหารไทยไทยจักหน่อยจั่งซี้น่ะค่ะ
เป็นแบบปลาร้าบองซื่อๆก็มี
อืม ค่ะ มีปรุงรสใส่อ่อมใส่แกงนะคะ บ่แม่นใส่ต้มเด้อค่ะ ใส่อ่อมใส่แกงได้
สุกก็ได้ครับสุกแล้ว
ค่ะ มีสองสูตรเนาะค่ะมีสองสูตร
ครับผม
ค่ะ เพิ่นก็ว่า โอ๊ย ยามใดมีแต่โฆษณาขายปลาร้าว่าซี้ว่า <laughs> ก็เราก็แกล้มกันไปนั่นล่ะค่ะ
<laughs>
เพราะว่ามันก็เป็นสายบุญเนาะค่ะของปู่
ครับผม
เพราะว่าพี่ที่เพิ่นก็มาอุดหนุนเนาะ เว้าง่ายง่าย
ครับผม
เอฟ ซี สายบุญเพิ่นมาร่วมบุญ เพิ่นก็มีแนวฝากแนวต้อนกันไปจั่งซี้ บางคนเพิ่นก็มีงบเนาะค่ะ เพิ่นมีงบเพิ่นก็ซื้อเป็นโรงทาน ถวายเป็นโรงทานจั่งซี้น่ะค่ะ เพิ่นอยากสนับสนุนเว้าง่ายง่ายเนาะค่ะ เพิ่นอุดหนุน
ครับ
ถึงแม้นว่าบ่แม่นแต่น้ำปลาร้าแม่ครูสิเป็น สิเป็นอิหยังก็พ้อน้ำ น้ำปลานะคะมีน้ำปลาแล้วก็มีรสดีจั่งซี้ค่ะ
น้ำปลา
เพิ่นก็ร่วมมานะคะ พร้อมกับคุณชาติไทย ชายถวายน้ำนะคะ เป็นน้ำเต้าหู้จั่งซี้
ค่ะ
แม่นบ่แต่ว่างวดนี้บ่มีแม่นบ่มื้อ
ครับ
ยังยัง
นี้
ยังมิด
เออเออค่ะ
ๆ อยู่แม่ครู
ค่ะ บ่เป็นหยัง อันนี้คือ
ค่ะ
คือ เราเว้าแต่อันเก่ามาเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ บ่แม่นว่ามีแต่น้ำปลาร้าจั่งซี้นะค่ะ มี มีหลายอย่างที่เอฟซี
แม่วันที่ยี่สิบเก้ามีแจกน้ำปลาด้วยนะครับ
เพิ่นร่วมมา เอ่อ มีแกงน้ำปลาด้วยบ่
ครับ
อ๋อ ได้ทั้งน้ำปลาทั้งปลาร้าตั่ว น้ำปลาร้าปะโถ
<laughs>
เป็นตามาอยู่ตั่ว
ขาด
ค่ะ
ขาดผงชูรส
นี่แหละเขาเรียกว่าทำบุญเห็นผล
ค่ะ
<laughs> ทำบุญแล้วเสร็จก็ ก็เห็นผลพร้อมนะคะ
ครับได้แนวไปอยู่ไปกินนะ
ค่ะได้แนวไปอยู่ไปกิน ก็มีแจกแล้วก็มีแถม
ครับ
แล้วก็มีจำหน่ายนะคะ
ครับผม
ค่ะ หลายอย่างนะคะ อันนี้
ครับ
คันเราซื้อจั่งซี้เราเลือกได้ แต่ว่าแจกนี่เรา เราเลือกบ่ได้
คือว่าเฮามาแต่เอ่อมาหอปู่ที่เฮากลับบ้านก็มีของฝากของต้อนกลับบ้านเด้ครับ
<laughs> ค่ะ แต่มื้อวานนี่เพิ่นมาเนาะ มาจากขอนแก่นเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นก็มาอุดหนุน โอ้ เพิ่นว่าน้ำปลาร้ากับแจ่วบองนะคะ เพิ่นก็ มาด้วยใจนั่นล่ะเพิ่นก็อยากมากราบปู่นำก็มาเอาน้ำปลาร้าไปนำมีโอกาสนะคะคันผู้ใดมีโอกาสวันที่ยี่สิบเก้าเนาะค่ะอยากรับไปขายจั่งซี้ก็ได้นะคะมาได้คือกันเอารถมาเพราะว่ามันจะบ่ได้เสียค่าน้ำมูกน้ำมันเสียค่าส่ง
ครับผม ครับผม ครับผม
เอารถเจ้าของมาใส่เอาเลยนะคะ
ครับ
เป็นร้อยลังสองร้อยลังได้เนาะค่ะค่ะบ่เป็นหยังแล้วก็แม่ครูก็พาทำบุญคือเก่านะคะวันที่สามสิบนะคะสิพาไปเบิ่งเจดีย์นะคะเจดีย์ปู่ลีสิบเก้ายอดที่วัดป่าบ้านมืดนะคะกำลังลงสีโอ้ยงาม
ครับ
งามจักหน่อยก็มีพญานาคนำล่ะเจ้าค่ะ
สวยงาม เออพญานาคบาดนี้พญานาคคู่เนาะค่ะหม้องบันไดแม่ครูต้องขอโชคปู่ก่อน
ครับผม
จั่งสิมีงบเนาะค่ะเพราะว่างบสร้างเจดีย์ก็ก็ยังก็ยังบ่ทันแล้วเนาะค่ะมันหลายอย่างข้างในเทิงองค์พระพุทธรูปเนาะค่ะพระพุทธ
จ้ะ พระพุทธรูป
ครับผม
รูปปางมารวิชัย
มาร
อ๋อ ครับ
แม่นบ่
วิชัย ใช่
จ้ะ
เออแล้วก็เจ้าค่ะ
มารวิชัย
<laughs> เจ้าเหียนเจ้าค่ะ
<laughs>
มันหลายอย่างองค์ประกอบหลายอย่างบ่แม่นว่าเราสร้างแต่เจดีย์สิแล้วเนาะค่ะ
คือหลวงค่ะ
องค์ให้ว่าเทิงเทิงยอดฉัตรนี่ประมาณเก้ายอดเนาะค่ะใส่ฉัตร
จ้ะ
ฉัตรเก้ายอดเพิ่นเอิ้นแล้วก็ทั้งพระพุทธรูปข้างในนะคะหรือว่าให้ว่าบันไดพญานาคสององค์แต่ว่าลืมถามปู่ว่าสิเอาจักเศียร
ครับผม
จ้ะ
ลืมถามอีกแล้วมื้อนี้สิถามเนาะค่ะว่าสิได้จักเศียรแล้วก็ปู่สิประทานโชคลาภให้ได้บ่คันบ่ได้แล้วก็เจดีย์ปู่ก็บ่ทันได้มีพญานาคแล้ว <laughs> ต้องรองบพู้นแหล้วเนาะเยี่ยม
อืมครับผม ครับ
ทั้ง
เนาะ
ครับผม
พญานาค ทั้งองค์บริวารของเจดีย์อีก
เออ เออองค์บริวารเพิ่นอีกเด้สี่องค์สี่องค์เด้
สี่มุมสี่ทิศ
อืมครับผม
เยี่ยมเยี่ยมสี่มุม
ป๊าดบ่ได้น้อยเด้อ
ให้ให้ว่าบ่บ่แม่นน้อยๆว่าทั่วไปมันสิหลายอยู่
ครับ
ค่ะแต่แม่ครูก็สิเฮ็ดเทื่อละเปาะละเปาะไปเนาะค่ะได้
ครับผม
ได้เท่าใดเราก็ค่อยเฮ็ดไป
ครับ
ก็วันที่สามสิบแม่ครูเบิ่งงบก่อนนะคะงบว่าจั่งใดห่าลางห่าลางเที่ยก็สิได้เฮ็ดงบไปอั่นวางสร้างพญานาคก่อน
ครับผม
ค่ะคันคันงบเราบ่ทันถึงเราก็รอก่อนเนาะ
ครับ
<coughs> รองวดสิมานี่ล่ะค่ะจั่งใดก็ถือว่าเราได้ร่วมบุญไปสำหรับวัดสาสนุบลบัดนี้ก็สิเฮ็ดถนนเด้บัด
ครับ
ทำถนนเข้าไปหาองค์ย่านะคะพญานาคเก้าเศียรองค์เจ้าย่า
สามเมตร
เก้าเศียรนะคะ
ถนนสามเมตร
อืมถนนสามเมตรบ่
ความกว้างอะ
เออความกว้างเออแต่ว่าความความยาวยาวคัก
กว้างขนาดนั้นเลย
โอ้ย
จากหอปู่ตาเข้าไปนะคะลึกอยู่ประมาณเป็นกิโลพู้นแหละสองกิโลแม่นบ่เยี่ยม
แม่น
หาประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ
ห้าร้อยเมตรห้าร้อยเมตรบ่แม่นกิโลหนึ่งติ
ครับ
ครึ่งครึ่ง
<laughs>
ครึ่งโลครับ
ครึ่งโล
ครึ่งโล
เว้าเป็นตาย่างไกลแล้วติห้าร้อยเมตรแม่นบ่
ครับประมาณโดยประมาณ
ค่ะนั่นล่ะ ก็แม่ครูก็แต่ว่ามันมันหลายอย่างหลายแนวสิเฮ็ดสิสร้างคันปู่บ่ประทานโชคลาภแม่ครูก็บ่สามารถจะสร้างไปได้นะคะอันนี้ความเชื่อและศรัทธาก็เฮ็ดตามปู่ปู่ว่าคันคันปู่สั่งก็คือสำเร็จคำว่าสำเร็จก็คือปู่เพิ่นให้นะคะว่าสิเฮ็ดสิสร้างก็เพิ่นให้
ครับผม
ค่ะแม่ครูก็สะสมไปเรื่อยๆ เอฟ ซี เพิ่นอยากร่วมบุญนำก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ
ครับผม
เฮ็ดต้นเงินมารวบรวมนำกันก็ได้มื้อแม่ครูเฮ็ดต้นไปเนาะ
ครับ
ค่ะจั่งใดก็มาเด้อค่ะเด้อวันที่ยี่สิบเก้าร่วมบุญตักบาตรที่หอปู่ตาโอ้หอปู่ชีพขาวเลขที่เก้าเก้าแปดนะคะบ้านแม่ครูบ้านดอนภูนะคะเด้อผ่านมาเสียนโลงปลาร้าแม่ครูดอกห้าหนึ่งห้า
ครับ
อยู่อยู่หัวมุมโค้งล่ะค่ะอยู่ด้านซ้ายมือคันผู้ใดเพิ่นมาแต่ทางอุดรเนาะ
ครับ
ค่ะก็มาได้แวะได้เนาะค่ะแล้วก็ที่มาให้ว่าวันที่ยี่สิบเก้าทำบุญแล้วแล้วก็บางคนอาจจะบ่กลับทำบุญแล้วเพิ่นอาจจะนอนพักซะก่อนแล้วก็วันที่สามสิบไปต่อ
จ้าแห่สามสิบแห่ต้นเงิน
ต่อครับผม
เออไป แห่หรือว่าไปรำถวายจั่งซี้น่ะค่ะเบิ่งก่อนเบิ่งยอดก็เด้อเฮียน
ครับ
จ้า
อืมอันปู่พิจารณามื้อแลงว่าสิบเก้านี่ก็บ่แน่ <laughs> ขอปู่ได้จักได้จักสิบหมื่นน่ะปู่ก็ได้ดอกสิบหมื่นก็คือล้านโอ้แสน
ครับผม คือคืองวดให้ปู่ลงไปเบิกสมบัตินำปู่ลีขึ้นมา <laughs> เออ
เออปู่ต้องเบิกได้คันปู่บ่ให้เบิกเนี่ย
บ่ได้ไปต่อเดะ
ลูกหลานเหงาหงอยม่วนเนาะยิ้มเนาะ
ครับเหงาหงอยแล้วครับ
มีแต่บุญเด้บัดนี้
คอก็เอียงแล้ว
บัดนี้ก็งานมีแต่งานแล้วค่ะวันที่หนึ่งตุลาแล้วบัดนี้วันที่ยี่สิบมีงานนะคะงานงานงานบุญกฐินปู่วัดบ้านมืดนะคะวัดป่าบ้านมืดปู่ธรรมพะเนียงหั่นน่ะค่ะเป็นวัดเป็นผ้าป่าโอ้เป็นกฐินสามัคคีเด้เนาะ
<chuckles> ครับผมครับ
ครับกฐินสามัคคี
กฐินสามัคคีแล้วก็แม่ครูเป็นเจ้าภาพทั้งหมอร้องหมอลำนะคะให้ว่าก็สิได้พี่นิดสาธิตทองจันทร์นะคะพร้อมกับสมจิตบ่อทองนะคะโอ้มีแต่ผู้รูปหล่อมีแต่ผู้รำม่วนๆนะคะ
ครับผม
มาฟังสายาเพิ่นมาเบิ่งสายาฟังสายาเพิ่นน่ะเนาะ
ครับ <chuckles>
ค่ะผู้ใดบ่ทันเห็นนะคะสมจิตบ่อทองก็มาเบิ่งได้นะคะเบิ่งเพิ่นลายลำงามเนาะค่ะเบิ่งแล้วก็พร้อมไอ้นิดสาธิตทองจันทร์คนเก่าเจ้าประจำค่ะ
ครับผม <chuckles>
บ่บ่หายไปไสไอ้นิดแฟนเพลงก็ยังรอคอยคือเก่านะคะ
ครับผม
ก็รอวันที่ยี่สิบนะคะยี่สิบตุลาที่วัดป่าบ้านเมือดตอนกลางคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดคือถวายนะคะถวายกฐินนะคะ
ครับผม
ส่วนวันที่สิบพฤศจิกายนมันยังไกลอยู่วัดสาสนุบูรณ์วรารามแม่ครูปู่ตาปู่ชีพขาวเป็นเจ้าภาพงานนี้ปู่ตาสินิ่งให้ปู่ชีพขาวได้เป็นเจ้าภาพ <laughs> ปีกายนี่ปู่ตาฉายาเก้าเก้าเกียรติออกเนาะ
จ้า
ครับผม
ค่ะปีนี้อาจจะปู่ชีพขาวฉายาเก้าเก้าแปดกับวันนี้คือกันเด้อค่ะเด้อ
<chuckles> ครับผม
ค่ะมีแต่บุญกับบุญเนาะค่ะเอาบุญตลอดนะคะทำบุญนะคะทำบุญเท่านั้นให้ว่าบุญเฮาเฮ็ดบุญก็เห็นผลหาลางเทื่อมันก็เกิดขึ้นช้าหาลางเทื่อก็เกิดขึ้นเร็วนะคะ
ครับผม
ทำบุญเห็นผลมื้อเดียวก็ได้คือจังไป วัดเตาไหได้ยิ้มเขาเอิ้นทำบุญเห็นผล
ครับผม
พอดีไปถวายต้นผ้าป่าปั๊บแม่นบ่
ครับ
แล้วก็ไปจุดธูปอยู่แม่ตะเคียน
ครับ
ป๊าดออกคักออกแน่เนาะ
ค่ากับค่ากับข้าวก็ออกสนั่นหวั่นไหว
เออค่ากับข้าวมื้อนั้นออกเลยยอดผ้าป่าอิหยังก็ออก
<chuckles> ครับ
แล้วบัดนี้พร้อมกับจุดธูปคันคันแม่ครูได้งวดนี้แม่ครูอธิษฐานว่าสิไปจุดธูปนำแม่ตะเคียน
ครับ ครับผม
เพราะว่าได้บนบานศาลกล่าวเพิ่นไว้อยู่เด้ว่าคันคันแม่ตะเคียนอยากฟังลำอยากเบิ่งหมอร้องหมอลำอยากเบิ่งนางรำจังซี้แหม
ครับผม
ค่ะก็ลองอธิษฐานเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพนางรำเพราะว่าคันได้แม่ครูก็สิไปจุดธูปอีกคือเก่า
ครับผม
ก็อยู่อยู่แม่ตะเคียนจังซี้นะไปจุดธูป
อ๋อต้นแม่ตะเคียนนะครับ
แล้วก็แม่ครูก็เฮ็ดต้นผ้าป่าไป
ครับผม
เนาะค่ะแต่ว่าให้โชคซะก่อนเพราะว่าคันบ่มีโชคก็สิรำซื่อๆก็บ่คือต้องมีต้นผ้าป่านำนะคะ
แม่นครับผม
ก็ทางปู่หมานของเราเนาะค่ะบ้านเตาไหอำเภอเพ็ญหรือบ้านดุงทางไปเส้นไปบ้านดุงนั่นล่ะค่ะ
ครับ
ก็เฮาก็ลูกหลานปู่คือเก่าเฮาก็ได้ไปเฮ็ดร่วมบุญนำเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปค่ะผู้ละเล็กละน้อยไปแต่ว่าคันเฮาบ่มีงบเฮาก็เฮ็ดไปบ่ได้เพราะว่าบุญมันก็หลายบ้านเนาะ
ครับ
แล้วก็สิได้ไปแจกแล้วก็ เอฟ ซี สายบุญเฮาก็แจกน้ำปลาร้าน้ำน้ำปลาจังซี้ค่ะเป็นปลาทูเป็นไข่จังซี้ล่ะค่ะเฮ็ดบุญนำกันค่ะสำหรับมื้อนี้ก็เอาเพียงแค่นี้นะคะเนาะ
ครับผม ครับผม
ครับผม
ก็นำมาฝากมาตอนอย่าลืมสิบหก สิบเก้า เจ็ดศูนย์แม่นบ่ค่ะ
ครับ
ครับผม
สิบหก สิบเก้า เจ็ดศูนย์มื้อนี้
ค่ากับข้าวมื้อนี้บ่แม่ครู
เออค่ากับข้าวมื้อนี้ก็มีเอื้อนปู่ให้นะโอ้ให้ให้ขายเหียนเพิ่น
ให้ทิปขายเฮียนขายทิปขายเฮียนค่ะ
เออให้ติปขายเหียนถ้าขายเหียนเนาะบ่มีเงินใส่ค่ายปู่ซั่นยืมนากน้อยได้ซั่นพอดียืมร้อยนึงแหละยืม
ครับ
ปู่เลยจับให้คืนเลยนี่ให้ไปต่อทุน
อ๋อเลขท้ายเงินเนาะครับ
เลขท้ายนะคะเลขท้าย
เลขท้ายเงินหนึ่งหนึ่งศูนย์หกครับผม
เออหนึ่งศูนย์หกป้าเถอะ
ครับผม อันนี้นะครับ
หกแปดสองเก้าหนึ่งศูนย์หกเนาะค่ะ
ครับผม
หกแปดสอง
เก้าหนึ่งศูนย์หกครับ
อืมเก้าหนึ่งศูนย์หกเก้าหนึ่งศูนย์หกปะโทไปต่อ
ค่ะ เป็นเก้าเก้าหนึ่งศูนย์ก็ได้หนึ่งหกศูนย์ก็ได้ค่ะ
โอ้แม่นมันคืองาม เออเก้าหนึ่งศูนย์หกน้อยแตงโมเพิ่นเอาเรื่อยอยู่เด้
ค่ะ
ครับ
อ่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นได้กินสามคาบอยู่เด้เนี่ย
ค่ะ
บ่มีแล้วพ่อคืนให้ว่าซั้น
อ่าบ่มีพอคืนให้ซั่นเราให้คืนแต่ว่า
อื ม
ค่ะนี่คือทิปขายเฮียน
เหียนต้องมาแทนพ่ออีกยังว่าอีกเด้ยิ้ม
เจ็ดสิบ
ค่ะ
เจ็ดสิบ
ค่ะ
ร้อยละเจ็ดสิบอีกเด้ร้อยละเจ็ดสิบ
ร้อยละเจ็ดสิบ
ฟังให้ดีเด้อร้อยละเจ็ดสิบนะคะ
แม่น
โอ้ร้อยละเจ็ดสิบ
หกศูนย์หกหกศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
ครับ
นั่นบ่แน่
อย่างปู่พนันกับยิ้มกับเจ็ดสิบนั่นเด้ครับเจ็ดสิบบาท
แม่น
เออแม่นบ่
ครับผม ครับ
งวดนี้อั่น
นั่นน่ะเห็นบ่เฮาลืม
งวดนี้เด้อเอา
คันบ่ถูกพ่อก็สิให้คันถูกพ่อก็สิให้ซั่นว่า
เอาหัว
นี่ล่ะ
งวดนี้เอาหัวเหี้ยนเป็นประกัน
<laughs> เอาเอาเอาข้อขาเหียนเป็นประกันแล้วว่า
แต่ว่าปู่ว่า ค่ะ ข้อขาเหียนมีความหมายว่าซั่น
แล้วว่าข้อขาเหียนมีความหมาย
ก็
ค่ะ
หัว
มันบ่มีแล้ว
หัวหยัง หัว
ค่ะ
ตัดหัวทิ่มบ่หัวก็
ศูนย์เด้อ
เป็นเลขหกก็ได้เลขเก้าก็ได้เลยยิ้ม
ครับ
เออ
หัวหัวอวยหัวเนาะ
ครับผม
ก็บ่แน่นะคะจั่งใดก็พินิจพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อค่ะแม่ครูก็ให้ได้เป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลไทย อย่าลืมหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้นะคะแต่หมู่เพิ่นเขียนไว้ว่า
ครับผม
เจ็ดศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งหกนะคะเพิ่นเขียนไว้พินิจพิจารณาแล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญของเฮานะคะ
ค่ะ โอ้ค่ะ
อ่า
ยิ้มที่ไปซื้อบักพร้าวค่ะมื้อนี้
วาง เออ
ปู่ให้
แม่น
ค่าบักพร้าวให้ถุงละสิบหกบาท
บ่
ค่ะก็ได้ไป
ครับ
โอ้จั่งซั้นตั่ว
ตรง ค่ะได้ไปตรงกับท้ายเงินของขาเหียนพอดีค่ะ
โอ้ถ่ายเงินของขายเหียนหนึ่งศูนย์หก
ค่ะ
บักพร้าวถุงละสิบหกแม่นบ่
ค่ะ แม่นค่ะ
นั่นล่ะค่ะเอาพิจารณาเบิ่งด่วนด่วนค่ะจัด
ปู่
ครับผม
เร็วจัดเต็มจัดไวสาธุค่ะให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเด้อค่ะเด้อสู่ผู้สู่คนค่ะ
สาธุสาธุครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สาธุครับ
ะ
ครับ
สาธุ